อีกหนึ่งความดีที่ทำเพื่อพระพุทธศาสนาตามปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่มอบพระพุทธศาสนาไว้คู่แผ่นดินไทย วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี ทั้งทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรม เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลวงพ่อติ้วพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพนัสนิคมซึ่งแกะมาจากไม้ติ้ว ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนสร้างวัดหัวถนน ซึ่งมีสาธุชนให้ความศรัทธาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น
คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมยังคงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วได้พูดคุยถึงเรื่องราวของที่มาที่ไปความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปเก่าแก่กว่าสองร้อยปีซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วครับจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการเดินทางมาตั้งรบนะครับมาค้างแรมขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่นี่เป็นจุดพักรบเป็นเส้นทางทัพสำคัญแต่ปัจจุบันครับที่นี่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดหัวถนนแห่งนี้กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีติดตามได้ในช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาทราบเรื่องราวของประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อติ้วพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีที่วัดหัวถนน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแล้วสัปดาห์นี้จะมาติดตามเรื่องราวของการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
สัปดาห์ที่แล้วได้ทราบถึงเรื่องราวขององค์หลวงพ่อติ้วกันมาพอสมควรครับสัปดาห์นี้ผมขอทราบเรื่องราวของการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารแห่งนี้ครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็คืบหน้าไปเพียงไหนแล้วครับพระคุณเจ้า
เจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลายตลอดจนพิธีกร การบูรณะนี่เพราะว่าวิหารหลวงพ่อติ้วนี่วางศิลาฤกษ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสอง ก็มีการบูรณะ มาตลอดเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างเริ่มคล่ำคล้า อาตมาเข้ามารับตำแหน่งเจ้าวาดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เริ่มบูรณะ วิหารหลวงพ่อติ้วทั้งองค์ ทั้งหลัง นะหมดไปประมาณสองล้านกว่าบาท คือป้องกันส่วนหนึ่งป้องกันไม่ให้นกพิราบมาอาศัยมาก เพราะว่าจะเป็นที่สกปรกเพราะว่าผู้คนเขาติว่าเอออะไรก็ดีหมดแต่นกพิราบเยอะขี้นกพิราบเยอะก็ปฏิสังขรณ์ตรงนี้ ส่วนหนึ่งก็เกิดความคล่ำคล้าเพราะว่ายี่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้บูรณะ ไม่ได้บูรณะอะไรเลยก็เลยบูรณะใหญ่ครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และห้าสิบเก้า ก็เสร็จเรียบร้อย สิ้นงบประมาณประมาณสองล้านกว่าบาทดังที่กล่าว และอีกส่วนหนึ่งที่อาตมาเริ่มตั้งแต่รักษาการเจ้าวาดก็บูรณะมาตลอดเพราะอาตมาเนี่ยเข้ามาเพื่อบูรณะ เพราะว่าถาวรวัตถุที่ก่อสร้างตั้งแต่อดีตเจ้าวาดสองรูป อาตมานี่อยู่มาสองเจ้าวาดเจ้าวาดรูปแรกสร้างศาลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาตมารักษาการเจ้าวาด พื้นก็ทรุดเพราะเสามันขาดเป็นเสาไม้โบราณ ต้นใหญ่มากนะขาดมันก็ทำให้ทรุดลงไปทำให้เกิดความไม่มั่นคง ญาติโยมทั้งหลายมาเอ๊ะทำไมมันทรุดๆไปเหมือนกับจะมีอะไรก็อาตมาก็ให้ช่างมาดูว่า ขุดลงไปดูปรากฏว่าเสาขาดไปสองต้น ก็เลยเพิ่งเป็นเสาไม้ก็เลยตัดสินใจบูรณะทั้งแปดต้นเสาแปดต้นตัดขาดหมดแล้วทำตอหม้อปูนขึ้นมารองรับก็สามารถที่จะบรรเทา ความเสี่ยงในการที่จะถล่มลงมาได้
พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนพระนักพัฒนาพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆมากมายท่านยังสานต่องานที่ได้ดำริไว้ว่าจะทำการก่อสร้างกุฏิศาลาทรงไทยเพื่อเป็นสถานปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่รับรองพระผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเพื่อความสวยงามและทรงคุณค่าพระปลัดจรวดมหาปุญโญท่านจึงมีแนวคิดที่จะสร้างเป็นปราสาททรงไทยขึ้นณบริเวณด้านข้างของวิหารหลวงพ่อติ้ว
เป็นสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์จากการที่สร้างเสร็จหนึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้าวาดหรือพระภิกษุโดยทั่วไป สองเป็นเรือนรับรองพระภิกษุต่างๆและอีกห้องหนึ่งก็จะจัดเก็บของเก่า เช่นรูปของอดีตเจ้าวาดบ้างอะไรที่เป็นของเก่าของชาวหัวถนนเช่นคัมภีร์เก่าใบลานเก่าก็จะเก็บไว้ให้เป็นว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นคู่บ้านคู่เมืองทั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็สูญหายไปเยอะก็อาจจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งแม้กระทั่งวัตถุมงคลที่เคยมีมาก็จะอาจว่าเก็บไว้ห้องหนึ่งให้เป็นที่ระลึกว่าเออนี่แต่ละรุ่นแต่ละนี่มันก็มีนี่นี่คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะได้ใช้ประโยชน์หนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าวาดและพระภิกษุสองเป็นที่เป็นเรือนรับรองของพระภิกษุทั้งหลายที่จะมาจากทิศสานุทิศต่างๆแล้วก็เป็นที่เก็บสิ่งของที่คิดว่าจะเป็นของบ่งบอกความเป็นชนชาติของเชื้อชาติของชาวตำบลหัวถนนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังที่ญาติโยมเห็นอยู่ กำลังก่อสร้างพร้อมคนงานคือตรงนี้เป็นแค่พื้นฐาน เป็นโครงสร้างพื้นฐาน รองรับอาคารเรือนไทยข้างบนอีกรอบหนึ่งก็ต้องจะต้องคุยกับช่างอีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหน แต่ทั้งหมดจะเป็นไม้ เน้นไปที่ไม้ประดู่กับไม้มะค่า ที่มันสามารถโดนแดดได้ส่วนข้างในที่เป็นห้อง ภายในก็อาจจะเป็นไม้สักได้ตรงนี้จะคุยรายละเอียดกับคนขายไม้อีกทีหนึ่งแต่เป็นไม้ที่เราไปเลือกเองไม่ใช่เรือนสำเร็จรูปแยกชิ้นส่วน จะเอามันเป็นไม้จริงๆที่เราต้องการแล้วมาประกอบทีหลังวัดหัวถนนนี่มีโครงการ ศาลา กุฏิกุฏิเรือนไทย แล้วก็บูรณะโบสถ์ แล้วก็จะไปปรับปรุงศาลาสุขาวดี เอาเป็นช่องประตูม้วนทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ วางแผนไว้ในการที่จะทำช่วงที่ อาตมาภาพเป็นเจ้าวาด จะสำเร็จผลหรือว่าประสบผลสำเร็จทุกอย่างที่คิดไว้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องที่การข้างหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนี่ถ้าไม่มีอุปสรรคในเรื่องของฝนหรือว่าอะไรมานั่นนะตอนนี้สถานการณ์โควิดก็คลายลงมาแล้วก็คิดว่าสองปีนี้ก็จะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ตั้งในในในใต้ถุนวิหารนี้ก็จะเก็บข้าวของให้มันเป็นสัดส่วนแล้วก็สามารถ มากางเต็นท์มากางที่นอนได้มีพัดลมให้ไม่มีแค่แอร์แค่นั้นแหละโยมส่วนหนึ่งก็มาจากเจ้าของรายการเปิดฟ้านั่นแหละนะคุณชัยนี่แหละเขียนแปลนมาให้นี่ลดไปแล้วนะเพราะอาตมาบอกตามตรงว่าอ่านแปลนไม่ออก ไม่มีความรู้ด้านนี้พอให้ช่างดูโอ้โหอลังการเลย มันก็เลยลดสัดส่วนลงมาแล้วได้ขนาดนี้ ลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วช่างคนเขียนแบบว่าอย่างนั้น ก็เลยก็ต้องตกกระไดพลอยสร้างตามแปลนไปนะเจริญพรโยม
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี กำหนดจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี พระนักพัฒนา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านยังเป็นศูนย์รวมใจของสาธุชนและชาวพนัสนิคม ชุมชนหัวถนนแห่งนี้ ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม ความรักความสามัคคี แบ่งปัน จะเห็นได้ว่าการรวมตัวออกโรงทานในงานประเพณีต่างๆ โดยไม่ได้นัดหมาย มาด้วยใจในบุญในพระพุทธศาสนา
ถือโอกาสเชิญชวนผู้ที่ได้ดูรายการนี้ว่าที่วัดหัวถนนนี่ทอดกฐินสามัคคี ก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่มี เวลาว่างๆก็ขอเรียนเชิญมาดู วิถีชาวบ้านเรียกว่าแถวบ้านนี้เขาเรียกเดิมเรียกลาวเวียงมาดูวัฒนธรรมของลาวเวียงผสมผสานกับคนจีน มีวัฒนธรรมเป็นอย่างไรก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่ดูรายการและ ก็ขอเชิญชวนให้มาร่วม จะทำบุญมากหรือน้อยไม่ไม่ไม่เป็นประมาณแต่ใจจริงก็อยากให้มาดูก่อนแล้วทำก็ได้ นะเจริญพรโยม
หากพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจเป็นกุศลอยากไปร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ในการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสามารถสอบถามได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้